เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่10ตอน ตั้งท้องก่อนแต่ง เย่เสี่ยวเทียนจากไปเป็นเวลานานเจ้าบ้านของหมู่ตึกตระกูลเย่เหลือแต่หยางเล่อเหยาแต่หยางเล่อเหยายังเป็นเด็กหากเปลี่ยนเป็นบ้านอื่นในสภาพเช่นนี้อาจเกิดสภาพบ่าวข่มเหงผู้เป็นนายหาไม่ก็มีคนรับใช้หอบสมบัติหลบหนีไปแต่ว่าหมู่ตึกตระกูลเย่มีหลอต้าเฮิงช่วยเป็นหูเป็นตาผู้ดูแลตึกในเป็นเหยาซื่อเหนียงกับเย่เชียนผู้ดูแลตึกนอกคือเย่เซี่ยวเซิงพวกเขาล้วนเป็นชาวบ้านดีงามที่ได้รับพระคุณจากเย่เสี่ยวเทียนถึงแม้ว่าเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้แต่งตั้งพวกเขาเป็นพ่อบ้านแต่ในความเป็นจริงพวกเขาเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบหมู่ตึกตระกูลเย่บวกกับบ่าวไพร่หญิงรับใช้ที่คนกลางจัดหาให้กับเย่เสี่ยวเทียนล้วนไม่มีประวัติเสียหายดังนั้นระหว่างที่เย่เสี่ยวเทียนไม่อยู่หมู่ตึกตระกูลเย่ยังได้รับการดูแลเป็นระเบียบเรียบร้อยเย่เสี่ยวเทียนพอกลับมาเห็นทางบ้านยังเป็นปกติดังเดิมสร้างความยินดียิ่งเย่เชียนทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนกับเหมาเว่นจื้อความจริงถูกทางการจับตัวไปแต่ไม่กล้าเปิดเผยต่อหยางเล่อเหยานางตัวคนเดียวเพิ่งมีที่พึ่งพิงทั้งชมชอบบุรุษคนหนึ่งผ่านเกิดเรื่องขึ้นดังนั้นแม่นางเย่ไม่ทราบรอบหลั่งน้ำตามากน้อยเท่าใดยามนี้เห็นเหมาเว่นจื้อกลับมาโดยปลอดภัยเย่เชียนก็ไม่ถือตัวอีกต่อไปต้องหลั่งน้ำตาโผเข้าอ้อมอกของเหมาเว่นจื้อสวมกอดเขาแนบแน่นคล้ายกับกลัวว่าพอปล่อยมือเขาจะหลุดลอยไปเหมาเว่นจื้อรู้สึกมีหน้าอกอันนุ่มนิ่มจอใส่ร่างจมูกสูดได้กลิ่นกายอันหอมกลุ่นให้ความรู้สึกที่งดงามราวกับพลัดตกลงไปในกองนุ่นก็มิปานขณะที่ทั้งสองสวมกอดกันความจริงไม่มีบุคคลอื่นมีคาดเย่อเซี่ยวเซิงกับครอบครัวพอดีออกมารับหน้าจึงกล่าวหยอกเย้าอยู่หลายคำแต่มาว่นจื้อหนังหน้าหนากว่ากำแพงเมืองไม่รู้สึกอับอายเพียงหัวเราะเฮอะฮะอย่างโง่งมเย่เชียนกลับคืนสู่ความเอียงอายของสตรีแต่ก็ยังใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือยึดจับชายเสื้อของเหมาว่นจื้อไว้ไม่อาจหักใจปล่อยมือเย่เสี่ยวเทียนตรวจตาทั้งในและนอกพบว่าตัวตึกเป็นระเบียบเรียบร้อยสร้างความปลาบปลื้มประโลมใจยิ่งเรียกตัวทั้งหมดมาที่ลานตึกหน้าประกาศว่าระหว่างที่ข้าพเจ้าไม่อยู่พวกท่านช่วยดูแลตึกให้สร้างความยินดียิ่งนับแต่นี้ให้เหยาซื่อเหนียงเป็นผู้ดูแลตึกในแม่นางเย่เป็นผู้ช่วยส่วนตึกนอกให้ เย่อเซี่ยวเซิงเป็นผู้ดูแลบรรดาบ่าวไพร่หญิงรับใช้พอฟังพากันแสดงความยินดีต่อเย่เซี่ยวเซิงเหยาซื่อเหนียงกับเย่เชียนเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าครั้งนี้เราผู้เป็นขุนนางจากไปเป็นเวลานานให้ทั้งหมดรับเงินเดือน2 เท่าซื่อเหนียงให้ท่านเร่งจ่ายเงินชดเชยให้ เหยาซื่อเหนียงความจริงเป็นคนที่เย่เสี่ยวเทียนยืมตัวมาจากหลอต้าเฮิงต่อมาหลอต้าเฮิงเห็นบ่าวไพร่หญิงรับใช้ของหมู่ตึกตระกูลเย่ล้วนมาจากครอบครัวชาวบ้านธรรมดาไม่มีผู้ใดรับการฝึกอบรมเช่นครอบครัวใหญ่ไม่ล่วงรู้มารยาทธรรมเนียมต่างๆจึงสอบถามความสมัครใจของเหยาซื่อเหนียงให้นางมาทำงานที่หมู่ตึกตระกูลเย่เหยาซื่อเหนียงความจริงเป็นภรรยาของซิ่วไฉตัวเองก็เคยเล่าเรียนหนังสือรู้ว่าอันใดควรไม่ควรจึงทำการฝึกอบรมบ่าวไพร่หญิงรับใช้ให้กับเย่เสี่ยวเทียนเหยาซื่อเหนียงพอฟังก็รับคำนางอยู่ในตระกูลเย่ด้วยความสบายใจจึงมีสภาพราวกับผลท้อที่มีน้ำชุ่มฉ่ำกลับคืนสู่เสน่ห์ความงามของสตรีที่เติบโตเต็มสาวนางความจริงทำงานในตึกตระกูลหลอจัดทำขนมโกดอกกุ้ยฮวาให้กับหลอต้าเฮิงโดยเฉพาะนับตั้งแต่สามีของนางฉีป๋ออีกลับคืนสู่เมืองหูเซียนรับตำแหน่งผู้ช่วยนายอำเภอเวลาไปไหนมาไหนก็ได้ยินคำติฉินนินทาทอดถอนใจลำพึงว่านางไม่มีบุญวาสนาได้เป็นหูหยินของขุนนางแต่เมื่ออยู่ในหมู่ตึกตระกูลเย่ทุกคนไม่ว่าเย่เสี่ยวเทียนน้องสาวตะวันหรือหยางเล่อเหยาล้วนให้เกียรติแก่นาง ไม่มีผู้ใดรื้อฟื้นเอ่ยถึงเรื่องหนหลังนางมีชีวิตอย่างอิสระเสรีและสำราญบานใจยึดถือที่นี้เป็นบ้านของตัวเอง เย่เสี่ยวเทียนเพิ่งกล่าวจบที่ห่างไปก็บังเกิดเสียงร้องดังประหลาดพิกลมาหยาของเราพี่ใหญ่กลับมาแล้ว นี่เรียกว่าคนดีฟ้าดินคุ้มครองเย่เสี่ยวเทียนพอได้ยินก็บังเกิดความยินดีกวาดตาไปยังต้นเสียงเห็นลูกหนังเนื้อใบหนึ่งเกลือกกลิ้งมาแต่ไกลลักษณะคล้ายกับหมีแพนด้าเมื่อเพ่งพิจารณาดูใหม่ก็คล้ายกับไฮโกวงเล็บแมวน้ำที่ตั้งตรงตัวหนึ่งต้าเฮิงเย่เสี่ยวเทียนกระโดดลงจากบันไดวิ่งออกไปหลายก้าวสวมกอดลูกหนังเนื้อนั้นเอาไว้หัวเราะฮาฮากล่าวว่า <laughs> ต้าเฮิงไม่พบกันครึ่งปีท่านไฉนอ้วนกว่าเดิมหลอต้าเฮิงยิ้มระรื่นแจ่มใสจนคางสามชั้นสั่นกระเพื่อมกล่าวว่าผู้น้องกินได้นอนหลับทั้งมีภรรยาดูแล ย่อมต้องอ้วนท้วนพี่ใหญ่ยังไม่ทราบว่าตอนนี้การค้าของข้าพเจ้ารุ่งเรืองเฟื่องฟูผู้ที่ค้าขายกับข้าพเจ้าล้วนบอกว่าข้าพเจ้าหน้าตามีบุญไม่เป็นร่างกายมีบุญ <laughs> เย่เสี่ยวเทียนแซงกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าเป็นไรเราผู้เป็นพี่ใหญ่จากไปเนิ่นนาน ท่านกลับไม่เป็นห่วงยังกินได้นอนหลับหลอต้าเฮิงกล่าวว่าย่อมไม่เป็นห่วงด้วยฝีมือของพี่ใหญ่ลงจากเขาก็เป็นพยัคฆ์ลงสู่ทะเลก็เป็นมังกรสมุทรมีอันใดต้องเป็นห่วงเย่เสี่ยวเทียนหัวร่อมีออกร้องไห้มิได้ทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าเฮ้ยท่านใจใหญ่จริงๆข้าพเจ้ายังไม่ทราบว่าตัวเองมีฝีมือถึงเพียงนั้น หลอต้าเฮิงยักคิ้วหลิ่วตากล่าวว่าพี่ใหญ่ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ไต่ถามหรือท่านอยู่ที่เมืองนานกิงคนของข้าพเจ้าไม่ต้องสืบเสาะก็ทราบว่าท่านทำอะไร <laughs> พี่ใหญ่พักที่โรงเตี๊ยมเถาเยี่ยกระมังแม้แต่เรื่องในที่นั้นข้าพเจ้ายังทราบได้จันหนิงเอ๋อกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเสี่ยวเทียนเกอพักที่โรงเตี๊ยมเถาเยี่ยข้าพเจ้าชะไหนไม่ล่วงรู้เย่เสี่ยวเทียนใจหายว่าต้าเหิงช่างโง่งมนักเรื่องเช่นนี้ไม่อาจบอกออกมาหากว่าหนิงเอ๋อล่วงรู้ก็แย่แล้วจึงรีบกล่าวว่าเหลวไหลข้าพเจ้าไหนเลยเคยพักที่โรงเตี๊ยมเถาเยี่ยอ๋อท่านคงบอกว่าอิงอิงกับครอบครัวพักที่โรงเตี๊ยมเถาเยี่ยทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งก็ขยิบตาต่อต้าเฮิงหลอต้าเฮิงงงงันวูบความจริงแล้วโรงเตี๊ยมเถาเยี่ยถูกเขาซื้อกิจการไว้ที่ผ่านมา นอกจากให้ขบวนพ่อค้าที่ออกไปจัดซื้อสิ่งของ ทำการสืบข่าวของเย่เสี่ยวเทียนยังใช้สอยโรงเตี๊ยมแห่งนี้จึงทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนกับน้องสาวตะวันเคยเข้าพักที่โรงเตี๊ยมเถาเยี่ยมีหนำซ้ำอยู่ไม่ต่ำกว่า2ชั่วยามหลอต้าเฮิงความจริงคิดอาศัยเรื่องนี้หยอกล้อเย่เสี่ยวเทียนแต่เห็นเย่เสี่ยวเทียนตื่นเต้นถึงเพียงนี้สร้างความสงสัยใจแก่หลอต้าเฮิงนี่เป็นเรื่องประโลมใหญ่ต้องกระดากปากไปหรือว่าเขากับคุณหนูจันมีความสัมพันธ์เป็นพิเศษหลอต้าเฮิงมองดูจันหนิงเอ๋อเหลียวดูน้องสาวตะวันที่เอียงอายพลันเข้าใจอันใดต้องครุ่นคิด <laughs> ขณะที่รับประทานในชามยังจ้องมองดูหม้อใต้ก้นยังทับถุงข้าวสารไว้โอ้พี่ใหญ่สมเป็นพี่ใหญ่จริงๆ <laughs> ในใจครุ่นคิดเปลือกนอกไม่ชักช้ารีบผงกศีรษะแล้วกล่าวว่าใช่ใช่ใช่ข้าพเจ้าสืบทราบว่าแม่นางอิงอิงเคยพักที่โรงเตี๊ยมเถาเยี่ยถึงเข้าใจว่าพวกท่านพักอยู่ที่นั้นด้วยเป็นไรพี่ใหญ่ไม่ได้พักอยู่กับพวกนางหรอกหรือเย่เสี่ยวเทียนนึกโล่งอกดีที่น้องผู้นี้แม้อ้วนราวสุกรแต่ก็ยังมีมันสมองกว่าสุกรจึงตอบอย่างยิ้มแย้มว่าระหว่างที่ข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองนานกิงพักอยู่ที่จุดพักมาต่อมาก็ย้ายเข้าบ้านรับรองหุ้ยถงกวนไม่เคยพักโรงเตี๊ยมมาก่อนเย่เสี่ยวเทียนกลัวหลอต้าเฮิงพลั้งปากอันใดอีกจึงกล่าวต้าเฮิงท่านรุดมาก็ดีแล้วรีบตามข้าพเจ้าไปที่ห้องหนังสือข้าพเจ้าต้องการทราบเรื่องบนเส้นทางขนส่ง หลอต้าเฮิงรับคำแต่แล้วก็นึกได้อันใดรีบกล่าวว่าพี่ใหญ่รอสักครู่เหนียงจือวงเล็บคำเรียกภรรยาของข้าพเจ้ายังอยู่ด้านหลังข้าพเจ้าจะไหนลืมนางไป พลางก็ยกมือเกาศีรษะเหลียวหน้าไปก็เห็นนิวนิวเดินมาร่ำร้องแต่ไกลว่า หลอต้าเฮิงเจ้าสุกรอ้วนทิ้งข้าพเจ้าอยู่ทางด้านหลังมิสู้ผ่านทิ้งข้าพเจ้าไปให้หมดเรื่องสิ้นราวหลอต้าเฮิงตรงเข้าไปประคองนางไว้กล่าวว่าทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้หากทิ้งเหนียงจือไป เสี่ยวเฮิงน้อยของเราใหญ่มิใช่สูญหายไปด้วยนิวนิวตีเขาฉาดหนึ่งกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนว่าวิเศษแท้ท่านเพียงใส่ใจแต่เสี่ยวเฮิงน้อยของท่าน หลอต้าเฮิงยิ้มประจบแล้วกล่าวว่านิวนิวล้วนใส่ใจเสี่ยวเฮิงน้อยก็ใส่ใจเย่เสี่ยวเทียนพอฟังคำเหนียงจือของข้าพเจ้าค่อยฉุกใจคิดยังไม่ทันถามไทยนิวนิวก็มาแล้วยามนี้พอฟังคำโต้ตอบระหว่างนิวนิวกับหลอต้าเฮิงถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งยินดีรีบกล่าวว่าเป็นไรพวกท่านแต่งงานแล้ว <laughs> น้องสะใภ้ตั้งครรภ์แล้ว นิวนิวเอียงอายอยู่บ้างทั้งยินดีอยู่บ้างย่อกายคารวะเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าพี่ใหญ่เย่สบายดีเย่เสี่ยวเทียนรีบกล่าวว่าท่านเคลื่อนไหวไม่สะดวกไม่ต้องมีมารยาทแล้วพลางก็สำรวจดูนางเที่ยวหนึ่งพบว่าช่องเอวของนิวนิวไม่อ่อนแอนเช่นการก่อนแสดงว่าตั้งครรภ์จริงๆเย่เสี่ยวเทียนกล่าวกับหลอต้าเฮิงว่าพวกท่านแต่งงานแล้วน่าเสียดายที่ข้าพเจ้าไม่มีโอกาสเข้าร่วมพิธีวิวาห์ของพวกท่านหลอต้าเฮิงตอบว่าข้าพเจ้ากับนิวนิวยังไม่แต่งงานท่านพ่อไม่เห็นด้วยข้าพเจ้าถูกเตะออกจากบ้านแล้วรอจนท่านพ่อยอมรับนิวนิวข้าพเจ้าค่อยจัดพิธีวิวาห์เมื่อถึงเวลานั้นจะเชิญท่านเป็นเจ้าภาพ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างงุนงงว่าท่านพวกท่านยังไม่แต่งงานแต่ว่านิวนิวนิว หลอต้าเฮิงกล่าวว่า <laughs> นี่ไม่นับเป็นอย่างไรชาวแมวมากมายอยู่กินด้วยกันมีบุตรธิดาหลายคนค่อยจัดพิธีวิวาห์บางคนอายุ 70-80 มีหลานหลายคนค่อยจัดพิธีวิวาห์เย่เสี่ยวเทียนทราบว่ามีเรื่องเช่นนี้แต่หลอต้าเฮิงกับนิวนิวไม่ใช่ชาวแมวถึงแม้ว่าเย่เสี่ยวเทียนอยู่ที่นี้2 ปีเศษแต่ความคิดอ่านยังยึดโยงอยู่กับตอนที่อยู่นครหลวงเกิดความรู้สึกประหลาดพิกลอยู่บ้างเย่เสี่ยวเทียนหันไปกล่าวกับจันหนิงเอ๋อและน้องสาวตะวันว่าหนิงเอ๋อตอนนี้พวกท่านเป็นเพื่อนนิวนิวไปนั่งที่ห้องโถงข้าพเจ้ามีเรื่องสนทนากับต้าเฮิง จันนิงเอ๋อกับน้องสาวตะวันผงกศีรษะเดินเป็นเพื่อนไปกับนิวนิวน้องสาวตะวันยังมองดูนิวนิวด้วยความอิจฉาเลื่อมใสเห็นช่วงเอวของนางค่อนข้างหยาบเมื่อเพ่งมองดูพบว่าท้องนูนออกมาเล็กน้อยน้องสาวตะวันลูบคลำหน้าท้องตัวเองพบว่าแบนราบไม่ทราบเมื่อใดจึงจะนูนออกมาอุ้มท้องให้กับเสี่ยวเทียนเกอหวนนึกถึงสักวันหนึ่งนางต้องอุ้มท้องที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของนางกับเสี่ยวเทียนเกอน้องสาวตะวันคล้ายรับประทานเหล้าข้าวเหนียวลงไปกระปุกหนึ่งถึงกับเคลิบเคลิ้มมึนเมาแล้วเย่เสี่ยวเทียนชักนำหลอต้าเฮิงเข้าห้องหนังสือพอนั่งเรียบร้อยเย่เสี่ยวเซิงก็ใช้ให้หญิงรับใช้ยกน้ำชาเข้ามาเย่เสี่ยวเทียนถามว่าท่านกับบิดาท่านเกิดความขัดแย้งหรือหลอต้าเฮิงจัดอยู่ในประเภทสุขนิยมไม่ทราบว่าความกลัดกลุ้มเป็นอย่างไรจึงกล่าวว่าใช่แล้วท่านพ่อข่มขู่ข้าพเจ้าว่าหากไม่ตกแต่งคุณหนูสามบ้านตระกูลหลินเมืองข้างเคียงเป็นภรรยาจะไม่ยอมรับข้าพเจ้าเป็นบุตรชายข้าพเจ้าก็บอกว่าหากท่านไม่ยอมรับหนิวนิวเป็นสะใภ้ข้าพเจ้าก็ไม่ยอมรับท่านเป็นบิดาเย่เสี่ยวเทียนลืมตาค้างกล่าวว่าจากนั้นเล่าหลอต้าเฮิงหัวเราะฮิฮากล่าวว่า <laughs> จากนั้นข้าพเจ้าถูกท่านพ่อเตะออกมา เย่เสี่ยวเทียนยกมือก่ายหน้าผากน้องของเขาผู้นี้มีเส้นประสาทไม่ปกติไม่อาจวัดคำนวณด้วยเหตุผลทั่วไปเขาความจริงคิดปลอบโยนหลอต้าเฮิงแต่ดูจากสีหน้าที่กระยิมยินดีของเขาแสดงว่าไม่ต้องการปลอบโยนอันใดทั้งชมชอบชีวิตที่อิสระเสรีเช่นนี้เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าเมื่อครู่ท่านบอกว่าการค้ารุ่งเรืองเฟื่องฟูบิดาท่านเตะท่านออกจากบ้านแต่ไม่ได้ตัดหนทางดำรงชีวิตของท่านหรือในความเห็นของเย่เสี่ยวเทียนหากหงอ้วนง่วคิดบีบให้บุตรชายยอมจำนนสมควรตัดเส้นทางของการเงินของเขาจึงจะมีความหวังสำฤทธิ์ผลไม่เช่นนั้นจะให้หลอต้าเฮิงยอมก้มหัวได้อย่างไรหลอต้าเฮิงกล่าวด้วยความกระหยิ่มว่าย่อมแน่นอนท่านพ่อมีบุตรชายคนเดียวหากตัดเส้นทางการหาเงินของข้าพเจ้าไม่กลัวข้าพเจ้าอดตายไร้ทายาทสืบสกุลหรือเย่เสี่ยวเทียนฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าร้านรถของท่านเป็นอย่างไรบ้างหลอต้าเฮิงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้ดูแลร้านรถเป็นเวลานานแล้วหากมอบหมายให้ซุนเวยเซวียนกระทำแทนซุนน้อยคุ้นกับการขนส่งสินค้าทั้งมีบารมีอยู่ในเหล่าแรงงานสามารถค้ำยันกิจการไว้เย่เสี่ยวเทียนถามว่าฉีป๋ออีไม่ได้รังควานหาเรื่องพวกท่านหรือหลอต้าเฮิงสลายรอยยิ้มบนใบหน้ากล่าวว่าไหนเลยไม่เสาะหายังมีฉังจื้อใจรับมือไม่ไหว จึงเข้าร่วมกับเจ้าหวนเอียนส่วนเซี่ยฉวนฟงเข้าหาหวังจูปู้ส่วนร้านรถของข้าพเจ้าให้เกาหยากับหลี่ป๋อเฮากระทำแทนฉีป๋ออี จึงไม่สร้างความลำบากแก่พวกมัน มาดแม้นเป็นเช่นนั้นยังมีผู้คนไม่น้อยออกจากร้านรถของพวกเราพี่ใหญ่ ท่านกลับมาก็ดีฉวยโอกาสที่การสู้รบที่แนวหน้ายังไม่สงบขอเพียงพวกเราสามารถเกาะกุมโอกาสยังจะได้เป็นผู้นำบนเส้นทางขนส่ง เย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะรับไม่กล่าวว่าอะไรตอนนี้สภาพของเมืองหูเซียนทั้งหนักหนาทั้งซับซ้อนกว่าที่เขาคาดคิดไว้แต่เรื่องเหล่านี้ไม่อาจบอกต่อหลอต้าเฮิงมีเรื่องบางประการเมื่อท่านเป็นผู้นำท่านต้องแบกรับไว้แต่ผู้เดียวต้องสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้อื่นเย่เสี่ยวเทียนเดินถึงริมหน้าต่างผลักเปิดหน้าต่างออกยามนี้สมควรเป็นยามสนธยาคราสายันแต่ท้องฟ้ากลับปกคลุมไปด้วยเมฆดำลมยามเย็นแฝงความชื้นอยู่บ้างคล้ายกับจะเกิดพายุฝนเย่เสี่ยวเทียนมองดูเมฆดำที่กดทับอยู่บนภูเขาพลันก็ยิ้มออกมาเงื่อนงำอันซับซ้อนแล้วจะเป็นไรอุปสรรคเป็นชั้นๆแล้วจะเป็นไรเขาไม่ต้องการรับมือทุกจุดขอเพียงเกาะกลุ่มจุดหนึ่งจุดใดทำการจู่โจมทำลายก็จะทำลายแนวรบของศัตรูแตกพ่ายไปสิ้นขอเพียงเกาะกลุ่มจุดจุดหนึ่งจุดใดเท่านั้นหนึ่งหยดอีกหนึ่งหยดหยาดฝนตกลงมาซัดต้องใบบัวจนเอ็นเอียงซัดใส่เกสรดอกไม้จนเปียกชุ่มสาดซัดโอ่งบัวจนเกิดระลอกน้ำขยายวงออกไปต่อจากนั้นฝนอันแน่นหนาตกลงมาจนผิวน้ำแตกกระจายหยาดน้ำกระเซ็นซ่านกลายมาเป็นภาพอันวุ่นวายสับสนนอกโอ่งบัวก็ปรากฏฝนตกลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดินขณะที่ฝนตกหนักเช่นนี้เหมาะกับการดื่มสุราราดรถทุกในอำเภอหัวอยู่ที่เมืองหูเซียน5 ปียิ่งอยู่นานยิ่งขวัญอ่อนแต่ความสามารถในเชิงสุราเหนือกว่าเก่าก่อนหลังจากดื่มสุราลงไปไหหนึ่งก็เมาไม้ฟุบหลับกับโต๊ะใบหน้ายังประดับไปด้วยรอยยิ้มอันโง่งมซูหยามองดูบ่าวไพร่ประคองนายอำเภอหัวที่เมาไม้ไม่ได้สติขึ้นเตียงห่มคลุมผ้าห่มให้กับเขายืนอยู่ข้างเตียงเป็นเวลานานค่อยทอดถอนใจหมุนตัวเดินออกจากห้องที่ใต้ระเบียงโคมลมคลั่งตายดวงหนึ่งแกว่งไกวอยู่ในสายลมใต้ดวงโคมยืนไว้ด้วยคนผู้หนึ่งบนร่างของเขาคลุมเสื้อหญ้าหนวดมังกรตัวหนึ่งในวงแขนยังพาดอีกตัวหนึ่งยืนสงบอยู่ที่นั้นแสงโคมส่องต้องหมวกของเขาพอเห็นซูหยาเดินออกมาก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเห็นเป็นซูสวินเทียนเองซูสวินเทียนกล่าวว่าพี่สาวคืนนี้ฝนตกหนักพวกเราใช่เปลี่ยนเป็นวันหน้าซูหยาชิงกล่าวว่าฝ่าสายฝนไปใหญ่ไม่ใช่แสดงเห็นถึงความจริงใจกว่า ซูสวินเทียนไม่กล่าวว่าอะไรเพียงส่งเสื้อย่าหนวดมังกรให้ซูหยาสวมเสื้อย่าหนวดมังกรเรือนร่างอันงดงามถูกปกปิดอยู่ใต้เสื้อย่าหนวดมังกรเมื่อก้มศีรษะลงก็ดูไม่ออกว่าเป็นสตรีนางหนึ่งซูหยากล่าวว่าไปกันเถอะพลางก็เดินลงบันไดไปก่อนซูสวินเทียนมองดูเงาหลังของพี่สาวเหลียวดูประตูห้องที่ปิดสนิทถอนใจเบาๆคำหนึ่งเร่งฝีเท้าตามไปเงาร่างสองสายกลืนหายไปกับม่านฝนโดยเร็ว